เพิ่งออกจากอู่สีปุ๊บ ก็เอามาให้ชมกันปั๊บเลยนะครับผมตัวชุดแต่งโรงงานเขาเรียกว่าตัว Wise Edition นะครับเป็นโฉมใหม่ของเจ้า Civic FD โฉมสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ จากปลายฝาอะไรต่างๆ ไม่มีการชนทั้งหนักและเบามาก่อนนะครับกล้าโชว์ตั้งแต่ภายนอก ยันภายในมาตรฐานเราเหมือนเดิมนะครับซูเปอร์พีรถมือสองเท่านั้นนะครับผมเป็นรถเดิมๆมือเดียว ผู้หญิงใช้งานตามกระแสกันหน่อยนึงตอนนี้คือติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถังยังไม่หมดอายุนะครับ
Okay.
ประหยัดน้ำมันคูณ สาม แน่นอนนะครับ ไม่พอใจคุยเข้าเงื่อนไขนะครับ แถมวิทยุ Android ไปนะครับ พร้อมกับแม็กมาเลือกเองนะครับผมราคารถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูเปอร์พีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบผมอีกครั้งนะครับผมกับปอมซูเปอร์พีครับรถโคตรถูกโคตรดีมีที่นี่ที่เดียวครับ และวันนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่กับ Civic FD นะครับตัวนี้พิเศษอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกโรงงานนะครับ มีไม่กี่คันแน่นอนนะครับ เป็นตัวชุดแต่งโรงงานเขาเรียกว่าตัว Wise Edition นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ซีซี Navigator แท้โรงงานครับ ล้อแม็กเดิมอะไรเดิมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าเพิ่งใส่ออกมาให้ก่อนเอามาขายเราเลยนะครับกระจกพับไฟฟ้า
Okay.
หูข้างออกไฟฟ้าเรียบร้อย รถสีขาวมุกจากโรงงาน ชุดแต่งมีมาให้นะครับ ใจร้อนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าเพิ่งออกจากอู่สีปุ๊บ ก็เอามาให้ชมกันปั๊บเลยนะครับผมไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วเรียบร้อยนะครับ หมายความว่าเป็นโฉมใหม่ของเจ้า Civic FD โฉมสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักทั้งสองด้าน
Okay.
และเป็นสีขาวมุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ทางเราได้จัดการสาดสีใหม่ไปให้แล้วนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเฮ้ยหมอนั่งอยู่เลย ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้าเขาก็มีรอยขีดข่วนอะไรมา แต่ว่าเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่ามีการชนหรืออะไรมาก่อนหรือเปล่านะครับผมนี่อย่างที่บอกไปนะครับ
Okay.
Navigator โรงงานเบาะหนังเครื่องพันแปดมีพร้อมครับผมชมกันต่อนะครับ ในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงนะครับผมกันร้อนหายไปนะครับ แต่ว่าก็ดีหน่อยนะ เราจะได้ดูไปเลยว่ามีการชนอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราปูกลับไปให้ใหม่นะครับผม
Okay.
หัวน็อตเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมีการแกะทำสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวขอบอะไรเนี่ยอยู่เดิมๆโรงงานนะครับ
Okay.
เป็นสีขาวมุกแท้เดิมโรงงานมีตัวเดียวเป็นตัวพิเศษครับ คือตัว White Edition ตัวนี้นี่เองนะครับผมจากปลายฝาอะไรต่างๆ ไม่มีการชนทั้งหนักและเบามาก่อนนะครับสติกเกอร์จากโรงงานรอยอาร์ครอยยาอยู่ที่เดิมครบทุกส่วนมอกอยู่ครบปีกตัดปลายส สวยใสๆทั้งคันนะครับ สภาพตอนที่เห็นยังไม่ได้ล้างใหญ่แต่อย่างไรนะครับ แต่ใจร้อนอยากให้ชาวซูเปอร์พีได้มองก่อนกับราคาพิเศษวันนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ส่วนควบอะไรต่างๆจากโรงงานเนี่ยอยู่เดิมครบหมดนะครับ ผมไม่มีการตัดต่อดัดแปลงแก้ไขทำซิ่งมาก่อนแต่อย่างไรนะครับ เป็นรถเดิมๆมือเดียว ผู้หญิงใช้งานตามกระแสกันหน่อยนึงตอนนี้คือติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถังยังไม่หมดอายุนะครับ
Okay.
ประหยัดน้ำมันคูณ สาม แน่นอนนะครับสำหรับ Civic FD ตัวนี้ได้โฉมพิเศษ ได้แก๊สสวยขนาดนี้ใสๆขนาดนี้เดี๋ยวตามดูกันต่อเลยครับปีกปลายข้างประตูคนขับนะครับผมอยู่เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น จุดตัดรอยอาร์คต่างๆ ยังอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดทำความสะอาด แต่ก็ยังดูสวยงามดีนะครับจุดปลายตัดด้านล่างคมๆกิ๊บๆเหมือนเดิมเอาแถมให้อีกหน่อยนึงรอยอาร์คอะไรต่างๆ อยู่เดิมๆที่เดิมหมดเลยครับผมสติกเกอร์อะไรต่างๆ อยู่ที่เดิมจากโรงงานนะครับกระดูกงูไล่เข้าไปดูได้เลยนะครับผมกล้าโชว์ตั้งแต่ภายนอก
Okay.
ยันภายในมาตรฐานเราเหมือนเดิมนะครับซูเปอร์พีรถมือสองเท่านั้นนะครับผมโชว์กันทุกสัดทุกส่วนแบบนี้ทุกคันนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยโดยตรงที่เบอร์ด้านล่าง โทรหาผมได้เลยครับผม ภายนอกประตูรอยพับอะไรต่างๆ อยู่เดิมบางดีหมดนะครับผมกล้าโชว์ตั้งแต่ภายนอกนะครับว่าไม่มีการชนทั้งหนักและเบามาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ไล่ตามมาดูที่กระดูกงูได้เลยนะครับแน่นๆเหนียวเหนียวแทบจะไม่เคยแกะเลยนะครับผมลักษณะแบบนี้ไม่มีการเก็บสีจากภายในมาแน่นอนนะครับรอยอาร์คอยู่กลมกลมดีทุกเม็ดนะครับผมวันนี้เปิดราคาเบาๆไปดูนะครับที่
Okay.
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมซูพีรถมือสองครับทั้งสามช่องทางครับประตูซ้ายนะครับไล่ไปนะครับผมกับนางฟ้าของเราวันนี้นะครับ Civic FD ปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่เรียนไปนะครับรถสวยบางๆเดิมๆตัวท็อปสุดๆชุดแต่งโรงงานรอยตัดด้านล่างคมๆจัดไปครับผมสีขาวมุกเดิมโรงงานครับแผ่นเพจนะครับของทาง Civic จะอยู่ทางด้านซ้ายมือประตูคนนั่งทางตรงนี้นะครับอยู่ที่เดิมจากโรงงานไม่มีการแก้ไขเกิดขึ้นนะครับจุดรอยอาร์คอะไรต่างๆเดิมๆกลมๆคมๆทุกจุดนะครับเอามาตรฐานเดิมของเราก่อนละกันก่อนออกทุกคันนะครับยินดีดูแลนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับผมเรียบร้อยดูแลก่อนออกทุกคันครับผมคันนี้พิเศษหน่อยนะครับดูแลระบบแก๊สให้เต็มระบบทั้งคันเลยครับผมบานซ้ายหลังนะครับบานนั่งของเรานะครับบานสุดท้ายนะครับจากภายนอกเดิมๆสวยๆใสๆไม่ต่างจากบานอื่นนะครับรถได้เดิมได้สายผู้หญิงใช้งานจริงๆนะครับคันนี้เรียกว่าใครมองหาอยู่เอาไปวิ่งงานเซลล์วิ่งทางไกลเนี่ยคันนี้ประหยัดและคุ้มมากๆนะครับผมรถไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น
Okay.
กล้าโชว์ให้ดูแบบนี้ทุกสัดส่วนนะครับ ตัวท็อปตามที่บอกไปนะ พันแปด เน White Edition นะครับ ราคาเบาๆ จัดไฟแนนซ์เต็มๆครับ จัดไปเลยครับวันนี้ที่นี่ซูเปอร์พีครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาดูส่วนของด้านหลังกันนะครับ ว่ามีการเคยชนเกิดขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับผมจุดกลมๆรอยตัดอะไรเนี่ยอยู่เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับ
Okay.
ทุกสัดส่วนนะครับผมตัวปีกปลายฝากระโปรงเองก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่เดิมๆโรงงานทั้งหมด ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น ไม่มีการสะกิดทั้งหนักและเบาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ จุดตัดอะไรต่างๆจากโรงงานอยู่เดิมดีทั้งหมด
Okay.
รอยอาร์ครอยตัดทุกสัดส่วนนะครับ คันนี้อย่างที่เรียนไปนะครับ มีแก๊สมาให้จากโรงงานนะครับ ถังยังไม่หมดอายุนะครับผมก่อนออกเราดูแลให้ทั้งระบบอยู่แล้วนะครับ แม่แรงยางอะไหล่ไขล้อยางอะไหล่เองก็แล้วแต่นะครับ ยังอยู่ที่เดิมและใช้งานได้ดีวิ่งงานได้จริงทั้งหมดนะครับ ปิดถังแก๊สไม่เห็นได้อะไรได้ตามปกตินะครับผมสวยงามดี คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลรักษามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนออกไปผมดูแลจัดการชุดใหญ่ให้อีกชุดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า Civic FD กับแก๊สลักษณะท่าทางเป็นยังไงไปกันเลยครับสำหรับคันนี้ก็ตามที่เรียนไปนะครับผมเป็น Civic FD ตัว สองพันสิบเอ็ดนะครับผมเป็นตัวพิเศษตัว White Edition นะครับติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับผมจากลูกค้าเราท่านเก่าติดมาให้เรียบร้อย เก็บไว้ให้ตรงนี้นะครับผมสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผมไม่อยู่ที่ผมเนี่ยไม่มีการโกงกันแต่อย่างไรนะครับไม่
Okay.
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน โลนะครับรถแก๊สใช้งานได้จริง ใช้งานมาอย่างดีนะครับ ตัวรถเนี่ยมี cruise control มาให้นะครับ ตามมาตรฐานของตัวท็อปและปรับเสียงขึ้นลงเปลี่ยนช่องวิทยุเนี่ยจากทางด้านซ้ายอะไรได้หมดเลยนะครับผมปุ่มอะไรเนี่ยเน่าๆหน่อย
Okay.
เดี๋ยวจัดการดูแลออกไปให้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่ออกไปให้พวงมาลัยเดี๋ยวจัดการหุ้มหนังใหม่ออกไปให้นะครับผมให้น้องเบลพาเข้ามาดูว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงก็คือเป็นวิทยุของเครื่อง
Okay.
สองพัน เลยอ่ะก็คือมันน่าใช้มากๆนะครับผมมี navigator มาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้หัวเกียร์อะไรต่างๆ ก็ยังดูสวยงามดีนะครับ ไม่มีการแตกการหักอะไรเกิดขึ้น ตัวเก๊ะม่านมันที่ชอบแตกก็ยังอยู่ดีนะครับ แม็กก็ไรอะไรที่มันดูไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจัดการดูแลออกไปให้ใหม่หมดนะครับผมเหมือนเดิมก่อนออกเราก็ทำการล้างสปารถแบบถึงเหล็กล้างเอาลิ้นเลียได้เหมือนเดิมนะครับ ตามมาตรฐานของเรานะครับผมเก๊ะเก๊ะไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักไปแต่อย่างไรนะครับคอนโซลอะไรเนี่ยก็ดูแลมาอย่างดีนะครับ
Okay.
ไม่มีการเหนียว ไม่มีการแตก ไม่มีการร้าวอะไรเกิดขึ้นใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีอะไรแตกหักปรับได้หมดทุกสัดส่วนนะครับอ่ามาดูดิคู่มือ book service ยังอยู่หมดนะครับผมทั้งคู่มือ book service อะไรต่างๆ ตัว Navigator Guide อยู่ครบหมดนะครับ ทุกสัดส่วนนะครับ เจ้าของเนี่ยแม้ว่าจะติดแก๊สเนี่ย แต่พูดจริงๆนะ เข้าศูนย์ตลอดทุกการใช้งานถือว่า น่าใช้มากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ้าวไหนๆเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะวิทยุเนี่ยต่อให้มันเป็นเนก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็โบราณมากแล้วอะนะก็เรียกว่าโบราณอะมึงว่าโบราณปะล่ะ เออมันก็โบราณแล้วคือในความหมายคือมันก็ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรให้แล้วอะเนาะอ่าเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนออกไปให้ถ้าเกิดไม่ชอบนะครับตัวนี้ก็คืนให้ลูกค้าไปด้วยแถมไปด้วยนะครับวิทยุเปลี่ยนใหม่ให้แม็กมาเลือกเองจัดการไปครับเบาะหนังมีให้อยู่แล้วลักษณะคือมีการแตกทางด้านข้างนะครับผมเดี๋ยวเราจัดการดูแลเปลี่ยนชิ้นให้ทางด้านนอกเนี่ยเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะสวยๆใสๆกิ้งๆทางด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะลักษณะก็ทางหลังดูดีมากนะไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักไปแต่อย่างไรนะครับแผงโค้งแผงข้างอะไรเนี่ยดูดีหมดเลยเนาะมีคู่หน้าเดี๋ยวจัดการดูแลคู่หน้าไปให้เลยดีกว่าจะได้ใสๆกิ้งๆก่อนออกนะครับผมเมื่อกี้ก็จัดการไปแล้วนะครับตอนนี้ดูภายในครบหมดแล้วอะไรหมดแล้วระหว่างรอล้างโทรมาจองจัดไฟแนนซ์นอกบ้านนอกบ้านจัดทำไมวะจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับอยากจะจัดที่ไหนหน้าบ้านที่ทำงานเนี่ยบอกเราได้เลยนะครับผมเงื่อนไขดีๆมีให้เพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษไม่ถึงสามบาทนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับของแถมทั้งสองอย่างมีให้เหมือนเดิมนะครับดูรถกันอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ระบบแก๊สระบบแอร์ระบบไฟเราดูแลให้แต่ตอนนี้ไปดูการขับขี่กันครับก็ที่บอกนะเบลเป็นเนโรงงาน
Okay. Okay.
แล้วก็พูดตรงๆเนี่ยมันไม่อัปเดตแล้วนะคือมันยังใช้ได้แหละแต่มันก็ไม่ได้อัปเดตเหมือน Google Map อะเพราะ Google Map มันมีเรื่องของคลื่นมือถือนะมาช่วยอัปเดตมันอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันก็จะไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานได้แล้วก็ตรงรุ่นนะก็ไม่ได้เอาไปไหนก็คือเราแถม Android ให้วิดีโอ Android ให้เนี่ยก็ยังให้ตัว Navigator กลับบ้านไปด้วยนะครับไม่ใช่แอบเอาไปเทิร์นแต่อย่างไรนะครับผมมาดูการขับขี่กันบ้างคือตั้งแต่ตอนผมซื้อมาก่อนทำสีลองขับขี่แล้วนะขับดีมากๆมากๆจริงๆคือเข้าศูนย์ตลอดจริงๆอ่ะผมเช็คมาแล้วเนี่ยลูกค้าเข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะการใช้งานและเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับผมไม่มีการหน่วงไม่มีการอะไรเกิดขึ้นนะครับ
Okay. Okay.
แม้ว่าจะเป็นรถแก๊สแต่ขับดีไม่แพ้รถน้ำมันเลยแก๊สสมัยก่อนช่วงแรกที่ติดอะเนาะคนมันก็ไปชินกับการติดแต่กับโตโยต้าใช่ป่ะเพราะว่าเราติดอยู่ในอู่ของพวกอู่แท็กซี่ไงก็เลยจะแบบว่าไปทนไปอะไรตรงนู้นนะนะแต่ความจริงแล้วสมัยนี้ก็คือช่างเขาเก่งหมดแล้วอะตอนนี้เนาะมาตรฐานอู่แก๊สดีๆด้วยอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็ energy reform อะนะครับมันก็ดูแลมาติดตั้งมาอย่างดีมากนะแล้วลูกค้าก็ดูแลมาถึงถึงมีอะไรเนี่ยเข้าสู่ตลอดเลยเลยทำให้แบบว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่โหยสมบูรณ์เลยแล้วไม่เคยแต่งเลยรถดูเด็กรถตัวนี้มันเป็นตัวแบบว่าชุดแต่งโรงงานอะนะส่วนใหญ่ถ้าตามประสบการณ์อะคนที่ออกรถพวกนี้ เป็นผู้หญิงก็คือซื้อแบบจะได้แต่งโรงงานอะแล้วก็กูก็ไม่แต่งเลยเขาแต่งมาให้แล้วเขาจะความหมายว่าเป็นรถลักษณะที่ว่าเป็นผู้หญิงใช้งานจริงๆแล้วแม่งก็จริงด้วยรถผู้หญิงมือเดียวใสๆกิ๊กๆไปแท้อ่ะขับขี่ซีวิคนี่ไม่ต้องคุยอยู่แล้วอัตราการเร่งนะแม่งแรงน่ากลัวเลยอะแต่ว่าช่วงล่างอะไรเนี่ยถ้าเทียบกับมาตรฐานจากแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะก็เรียกว่าเอาอยู่ สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พันแปดร้อย หรือ สองพัน เองก็เหอะ คือ Civic เนี่ยเอาอยู่ สบายๆเลย ไม่ร่อน ไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วตัวนี้เขาก็หากันควักเลยนะ
Okay.
Civic FD เนี่ยคือตอนนี้มันราคามันจับต้องได้แล้วอะเรียกว่าถูกมากๆเลยดีกว่า ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สามแสน ต้นๆโอ้ปี สอง ปีที่แล้วยังเท่าไหร่อยู่เลย สามแสนหก สามแสนเจ็ด ถูกลงมาเยอะมากอะเออ น่าใช้ แล้วก็เป็น body ที่แบบดูดีอะพี่ว่า
ตระกูลนี้ดูดีหมดเลยพานมัน
ใช่ไหม
ใช่
เออ แต่ก็เคยสังเกตว่า Civic อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ มันจะทำแบบว่าสวย gen เว้น gen อย่างเนี้ย FD อ่ะผมว่าสวยใช่ป่ะ
อ่าว่า
แต่ FB ไม่ FB แกว่าสวยป่ะอ่ะอย่าถามแล้วนี่ว่า FB สวยป่ะ
ไม่บีมันสวยในส่วนของด้านหน้า
อ่
มันจะสว
Okay.
า
ยส่วนไฟท้ายมัน
อ่า แปลกๆหน่อยฮะ
แปลกๆหน่อยอะไร
เออ แล้วพอข้ามเป็น เอฟ ซี อ่ะโคตรสวย
โหแม่งโคตรสวย
เออ จริงๆนะเว้ยคือ Civic ตั้งแต่สมัยไหนแล้วอ่ะ
จริง คนละเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ แกดูพวกแบบนี้เด็ตาโต แล้วก็มาพวก Dimension อะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อ่า
เออถ้าเข้าใจความหมายพี่ป่ะ
อ่าครับ get get
เออแม่งก็ทำสวย gen เว้น gen เว้ย ก็คือแปลว่าตัวเนี้ย
Okay.
ถ้าเป็นผมผมมอง Civic อยู่อย่างเงี้ย ถ้าจะออก FB ถอยมาเล่น FD เลยดีกว่า เพราะว่า body เลยเนี่ยแม่งสวยคือ สวยแล้วก็ไม่ตกสมัยไม่ล้าสมัยกว่า FB สักเท่าไหร่เลย ทั้งภายในภายในเห็นป่ะ ลักษณะคล้ายๆ FB หมดเลย
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี เนี่ยมันคุยกันไม่ได้แล้ว มันข้ามไปเป็นสิบปีเลยพูดอย่างนั้นนะใช่ไหมคือ FD เป็นตัวเลือกที่ดีมาก กับราคาที่จับต้องได้มากๆ และตัวนี้ก็เป็นคือตัวแบบสุดท้ายของมันแล้วอะคือปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสามก็จะเป็นพวก FB ไปแล้วไง
อ่า
เอ
Okay.
อ ใช่ตัวนี้ก็แบบเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆคุรังิกูยังกระจุยเลยคิดดูดิแรงแค่ไหน คุรังิ ไปแล้ว อ้าว เข้าโค้งเมื่อกี้ก็โอเคมากๆนะ ไม่มีอะไรดังเลยตั้งแต่ขับมา โอเค แก๊สหมด ขออนุญาตนะครับ แก๊สหมด ปิดแก๊สก่อน โอเค ก็เมื่อกี้ลองแก๊สมาเสร็จร้อย มาลองน้ำมันต่อ เออ ไหนๆก็หมดพอดี เอ้า ลองน้ำมันต่อ
Okay.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แก๊สน้ำมันวิ่งเหมือนวิ่งดีขึ้น อยู่แล้วอะนะ เครื่องมันทำมา เครื่องสันดาปน้ำมันอะนะ มันทำมาให้ใช้น้ำมัน มันจะบอกว่าขับแก๊สอยู่กับน้ำมันมันก็ตลกกันแล้วไอ้เหี้ย เออ แต่ขับดี เปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นน้ำมันทันทีก็ก็ขับดีเลย ไม่ใช่แบบว่า หน่วงเหน่งอะไรแต่อย่างไรนะครับเรียกว่า ใครมองหารถเอาไว้วิ่งไกลนิดนึง วิ่งคุยงาน ให้ลูกน้องใช้ ให้เซลล์ที่ร้านใช้โหแบบนี้นี่คือน้ำมันตอนนี้จะห้าสิบบาทแล้ว แก๊สก็ยังสิบกว่าบาทอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหม หารสามได้เลย ใช่ไหม จากวิ่งเดือนหนึ่งเซลล์วิ่งเท่าไหร่อ่ะสองหมื่นอะค่าน้ำมันอะสมมติสามหมื่นเหลือหมื่นเดียวอย่างเงี้ยประหยัด สุดๆเลยนะ แล้วก็ดูแลง่ายนะเดี๋ยวนี้แก๊สดูแลสบายๆ ดูแลไม่แพงด้วย แล้วก็เหมาะมากๆกับยุคน้ำมันแพงตอนนี้นะครับ ยุคที่เขาคุมพวกเราอยู่นะครับ คุมอยู่ทุกเม็ดจัดไปครับผมกับยุคน้ำมันแพง หาไว้ใช้สักคันหนึ่งไม่เสียหายเลยนะครับผมถ้าวิ่งไกลเนี่ย เราสมมติเราประหยัดเดือนละสองหมื่นอ่ะ ปีนึงเท่าไหร่แล้วอ่ะ ได้รถฟรีแล้ว ใช่ป่ะสองหมื่นปีนึงก็สี่สองแสนสี่แล้ว
สองแสนสี่ใช่
เออ เกือบได้รถฟรีแล้วอะทดไว้ในใจดูนะครับผมกับบางคนที่บอกว่า ซื้อรถแก๊สเดี๋ยวตอนขายก็ราคาตก แต่ระหว่างที่วิ่งอะได้เงินคืนมาแล้วใช่ป่ะ แล้วเราก็ใช้งานแล้วไม่ต้องปวดหัวด้วย ใช้งานแบบวิ่งได้จริงเลยอะไม่ต้องมานั่งพะวงว่าน้ำมันจะขึ้นแบบว่าจะลงว่าเรื่องของมึงกูใช้แก๊สอ่ะเรามาสรุปกันข้างล่างอีกสักนิดนึงครับ กับรถคันนี้นะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนิดนึงแต่ก่อนจะสรุปเนี่ยเอาที่แม่งขัดตาก่อนเลยแล้วกัน กุญแจงองแงงหักหึกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกุญแจลักษณะเหมือนพวก Civic เอฟ ซี ไปให้เลยนะ เป็นกุญแจรุ่นใหม่ออกไปเลย มีที่มีแบบว่าปุ่มล็อกคลายล็อกอะไรให้จากรีโมทตรงนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับแม็ก มาเลือกเองนะครับผมจะเอาแม็กแบบไหนขอบเท่าไหร่อะไรอย่างไร มาเลือกเองเลยนะครับผมตอนนี้ฟิล์มก็ดูลักษณะว่าไม่ค่อยดีแล้วนะ มาเลือกเองเหมือนเดิมครับ อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ ได้สีฟ้าสีเขียวสีใสมาคุยกันได้เลยนะครับผม กับวันนี้เราอยู่กับ Honda นะครับ Civic FD Dog นะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด ตัว Wise Edition นะครับ ที่เป็นสีขาวมุกโรงงานนะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มี Navigator แท้ๆให้จากโรงงานนะครับ ไม่พอใจคุยเข้าเงื่อนไขนะครับ แถมวิทยุ Android ไปนะครับ พร้อมกับแม็กมาเลือกเองนะครับผมราคาพิเศษสุดๆนะครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมที่ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมออกรถศูนย์บาทเงินหนึ่งบาท ไม่ต้องนำมานะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งที่หน้าบ้านที่ทำงานและที่ร้านเรานะครับ โทรคุยเอกสารกับผมได้เลยโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหกหนึ่งเก้าหกสามเจ็ดเจ็ดตามเทคที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วจะติดต่อกันนะครับ ทั้งทาง สาม ช่องทางเลยนะวันนี้ซูเปอร์พีรถมือสองนะครับ ทั้ง Facebook YouTube นะครับ และก็ TikTok นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมฝากอีกนิดนึง ฝาก ไลน์ ไอ ดี ให้ไว้นะตรงนี้นะครับผมสแกนกันติดต่อกันเข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับผม คันนี้วันนี้พิเศษมากๆ และผมขอลาก่อนฝากไว้หนึ่งคันในอ้อมใจนะครับผม รถใช้งานดีๆ แบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ แน่นอนนะครับ ติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับ ประหยัดไปอีกคูณสามนะครับ ไม่ใช่คันนี้ก็ไม่มีคันไหนแล้วครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.